แก๊งมุมห้องกลับมาจากการกินอาหารเย็น หมีขาวจิ้งเหลนและกับปะกินอิ่มแล้ว ก็เลยจะขึ้นไปนอน แต่ว่าเจ้าแมวกับทงคัตสึยังไม่ค่อยอิ่ม แถมยังซื้อกลับมากินต่อที่บ้านอีกด้วยนะเนี่ย อ้าว เจ้าหางกุ้ง มานอนอะไรในข้าวคนอื่นเขาล่ะ <laughs> โห ดูท่าทางจะเหนื่อยนะ ยังไปไม่ถึงที่นอนเลยอะ ดูสิ หางกุ้งที่ออกมาจากจานข้าวแล้วก็เข้ามานอนด้วย อ้าว กินพวกเดียวกันไปซะแล้ว กินเสร็จแล้วก็เก็บจาน แต่เจ้าแมวยังมีของหวานอีกนะ โอ้โห กินไปได้ยังไงเนี่ย ฉันไปนอนดีกว่า เจ้าทงคัตสึบอก เอ๊ะ ก่อนนอนต้องทาซอสบำรุงผิวสักหน่อย เจ้าแมวกินเสร็จแล้ว แต่ว่ากินมากเกินไปจนเดินไม่ไหวนะสิ อ่ะ นอนตรงนี้เลยก็แล้วกัน เช้าแล้วหมีขาวมาเรียกให้ไปกินอาหารเช้า ทงคัตสึกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ด้วย กินไปตั้งเยอะแต่ตัวไม่หนักเลยอะ เจ้าแมวอยากจะชั่งบ้าง โว้ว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  ไหนดูสิ โอ้โห น้ำหนักขึ้นตั้งเยอะ แบบนี้จะต้องทำ IF แล้วล่ะเจ้าเนโกะ ถ้าออกกำลังกายตอนเช้าแล้ว อย่าลืมกินข้าวด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงาน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บาย
Subscribe Subscribe Subscribe.